ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับทุกท่านเลยครับ วันนี้ฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนแรกของปีมาแล้วนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่ กรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้อง ฝนตกแล้วนะครับ หนักด้วยครับพี่น้องครับ ต้นไม้ที่มีดอกไม่ได้เก็บเลยนะครับ เก็บไม่ทัน วันที่เก็บไม่ตกนะครับ เผลอวันเดียวตกซะงั้น ก็แนะนำนะครับพี่น้องครับ ฝนแรกของปีฝนตกมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาน้ำมาฉีดล้างใบด้วยนะครับ พี่น้องครับ ฉีดล้างใบนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ ก็จะเป็นเชื้อรานะครับ นี่คือเชื้อรานะพี่น้องครับ ใบเหลืองๆอย่างเนี้ยนะครับ นี่นะครับ เชื้อรานะครับ พี่น้องครับ เราจะต้องล้างใบด้วยนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ผมก็ล้างไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ผมก็ล้างไปเรียบร้อยนะครับ ใบก็จะ เขียว นิดนึงนะครับ ชวนชมได้ฝนแรกนะครับ สดชื่นแน่นอน หลังจากล้างใบเสร็จนะครับ ผมก็ใช้ <coughs> น้ำยา ล้างจานนะครับนี่ ผมก็ล้างออกไปครับพี่น้องครับ น้ำฝนนะครับ ผมก็ใช้น้ำยาล้างจานมาฉีดนะครับ นี่นะครับ การใช้น้ำยาล้างจานฉีดก็ 2-3 วันนะครับชวนชมเราจะเปลี่ยนสีใบเขาจะสีเขียวเข้มนะครับ สีสวยนะครับพี่น้องครับ ทุกๆครั้งที่ฝนตกนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยาซันไลท์นะครับ น้ำยาล้างจานนะพี่น้อง ผสมน้ำฉีดพ่นใบเลยนะครับ ก่อนจะฉีดก็ใช้น้ำล้างนะครับ น้ำล้าง ฉีดล้างออกไปนะครับพี่น้องครับ ไม่งั้นชวนชมเราจะ เกิดเชื้อรานะครับ เชื้อราน้ำค้างนะครับ ผม นี่ที่มาจากน้ำฝนนะครับ พี่น้อง เราต้องฉีดล้างออกไปนะครับ นี่โดนแดดเผาเยอะๆเป็นอย่างนี้ครับนี่ ครับ หาเรื่องเน่าครับ ต้องไปแก้ไขครับ เอาช้อนมาขูดออกเอาปูนแดงทา อย่าลืมนะครับ ฝนตกอย่างนี้นะครับ พี่น้องครับ ลากสายยางยาวๆมาเปิดน้ำแรงๆฉีดล้างใบไปเลยครับ พี่น้อง นี่นะครับ ดอกร่วงไปดอกหนึ่งเลยนี่ มายานะครับ พี่น้องครับ ฝนมันแรงครับพี่น้อง ดอกมายาครับร่วงไปแล้ว ฝนแรงมาก ไม่ได้เก็บไม้เข้าร่มก็งี้ครับพี่น้องครับ นี่ ข้อดีก็คือทำให้ต้นไม้สดชื่นแจ่มใสนะครับต้นไม้พร้อมจะแตกใบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมปลูกไม้ไว้รอฝนนะครับ สำหรับไม้ที่ตั้งไว้อยู่โน่นนะครับพี่น้อง ปลูกไว้รอฝนพี่น้องครับ ท้ายฝนก็มานะครับ นี่ ล้างใบเรียบร้อยพี่น้อง นะครับผม ล้างใบ อันนี้ผมผสมเกสรครับพี่น้องครับ ก็ล้างใบเรียบร้อยนะครับโดนดอกน้ำฝนโดนดอกครับนี่บาร์บี้นะครับ ดอกเขาก็จะเช้าๆหน่อยนะครับ โดนน้ำฝนเล่นงานเมื่อคืนครับนี่ นะครับ โดนเล่นงานนะครับฝนแรงมากพี่น้องครับฝนแรง แต่ดอกเขาไม่ร่วงนะครับดอกไม่ร่วง ฝนแรงมาก ดอกร่วงนะครับ โดนฝนครับ รุ่งอรุณนี่ หลังจากฉีดน้ำล้างใบเรียบร้อยผมก็ยกเข้ามาครับวันนี้นะครับ ยกเข้ามาเก็บไว้พี่น้อง ครับ เดี๋ยวฝนจะกระหน่ำลงมาอีก เขาบอกว่าถึงวันที่17นู่นนะ ฝน กรุงเทพเนี่ยนะครับ ผมก็เลย เอามาเข้าร่มนะพี่น้อง เข้าร่มไว้ นี่ก็ดอกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ส้มจิ๋วนะครับดอกส้มจิ๋วครับนี่ บานวันแรกก็โดนฝนซะแล้วนะครับ นี่ ดอกส้มจิ๋วนะครับ ส้มจิ๋วก็ดอกสวยพี่น้องดอกสวยนะครับ ส้มจิ๋ว นี่ไม้ที่ผมนั่งแท่นไอ้ไม้ที่ผมเขี่ยเกสรพี่น้องนี่ ลุ้นกันนะครับนี่เขาจะมีฝักเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่ 2-3 วันก็รู้เรื่องแหละนะครับ ติดฝักไม่ติดฝักเราก็รู้แล้วนะครับ3 วันเนี่ย รออีกสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้เรื่องแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ จุดพักไม้ของผมนะครับพี่น้องครับวันนี้จะ ปิดไว้นะครับคุมหลังคาด้านบนครับ ไม่ให้โดนฝนนะครับ ต้นไหนที่มีดอก เก็บดอกไปดูพี่น้องจะได้รู้ว่าดอกไหนมันสวยไม่สวยนะครับ จะได้เอาไว้ ไปทำสายพันธุ์นั่งแท่น ทำไม้แฟนซีครับ อย่าลืมนะครับฝนตกใหม่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ล้างใบให้สะอาดนะครับล้างน้ำออก ฉีดล้างน้ำฝนออกไปนะครับนี่ก็ซันไลผสมน้ำมาฉีดไว้ครับพี่น้องเผื่อฝนตกอีกนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เชื้อรานะครับ ต้นไม้ผมไม่มีหรอกครับเชื้อรา ยาก ถ้ามีก็เดินผ่านมาก็ดึงออกครับตัดทิ้ง ไม่ยากครับ ถ้าเชื้อรานะครับมันติดกันได้นะพี่น้องมันเป็นเชื้อรานะครับ สามารถทำให้ต้นอื่นติดเชื้อไปด้วยนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้ามันมีเยอะก็ตัดทิ้งไปพี่น้องไม่ต้องไปเสียดายนะครับเดี๋ยวใบใหม่มันก็มานะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวใบใหม่ก็มาพี่น้อง ตัดทิ้งไปนะครับ ฝนตกแบบนี้ก็ถูกใจแล้วนะครับผม สำหรับไม้ที่ต้องการฝนนะครับ ถูกใจแหละนี่อย่างต้นนี้นะพี่น้องครับนี่ นะครับ ได้น้ำฝนทีนี้ก็ใบเขาจะแตกเยอะ รวดเร็วทันใจนะครับ ระวังแต่ว่าจะเน่าก่อนนี่เริ่มเหลืองๆนี่ไม่ใช่ทองนะครับแดดเผาพี่น้องนี่ แดดเผานะครับ แดดเผาผมก็หมุนเอาอย่างนี้พี่น้อง หมุนมันไป นี่นะครับ นี่ แดดเผาครับ ใบเขาก็เริ่มแตกแล้วครับนี่ นะครับผมก็ซันไลมาฉีดไว้เรียบร้อยนะครับ ใบเริ่มมาแล้วนะครับผมเพราะว่าปลูกไม้รอฝนนะครับ นี่ต้นไม้ที่เราทดกิ่งตัดกิ่งไปนะครับก็เริ่ม ออกเขียวๆแล้วครับกิ่ง เริ่มจะแตกกิ่งแตกใบให้เห็นแล้วครับ นะครับ ไม้ปลูกรอฝนครับนี่ ถูกใจเลยครับ ต่อไปก็หลังจากใบอ่อนเกิดเยอะๆนะครับ ไอ้พวกเพี้ยพวกไรก็จะมานะครับทีนี้ ใบอ่อนๆถูกใจมากไอ้ ไรเหลืองๆเพี้ยหรือไรไม่รู้ครับเหลืองๆเนี่ย นี่โตไวนะครับนี่ แตกใบ ไวมาก ยิ่งได้น้ำฝนวันนี้นะครับนี่ อีก3 วันรู้เรื่องครับนี่ต้นไม้นี่ อีก3 วันรู้เรื่องแน่ ไม้มันโตไวครับ ถ้าเจอใบก็เก็บออกนะครับพี่น้อง ใบหล่นในกระถางเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับนี่เชื้อรา เป็นเชื้อรานะครับนี่ ถ้าไม้ ที่เราปลูกนะครับถ้าฝนตกใส่นี่ถ้าเราไม่ล้างใบออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เชื้อรานะครับเป็นเชื้อรา เก็บออกทิ้งไปครับ เนี่ยดูอย่างนี้นะครับนี่เชื้อราครับผมเก็บทิ้งไป นี่นะครับ ง่ายๆก็คือล้างแล้วเอาซันไลต์มาฉีดไว้พี่น้องนะครับ ซันไลต์ฉีดเอา ง่ายๆดีครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะคลุมเลยนะครับผมจะคลุมไว้ครับพี่น้อง ดูคาราเมลผมเนี่ยดอกไม่สมบูรณ์แต่ก็อยากจะบานกับเขานะครับนี่ ครับ ก็รอดอกต่อไปครับดอกต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงไปก่อนครับ ไม้นั่งแท่นต้องรอให้เขาแข็งแรง เราค่อยมาตัดกิ่งเนี่ยตัด ให้เขาแตกพุ่มใหม่นะครับ ดอกเริ่มมาแล้วแต่ฝนตกใส่นะครับ นี่ครับผม ฝนตกต้องล้างใบครับพี่น้องนะครับน้ำฉีดล้างมั่งนะครับ เดี๋ยวไม้จะเสีย ครับ ชวนชมบางที่แพงนะครับพี่น้องครับยิ่งทำให้สวยยิ่งแพงนะครับมีราคานะครับ นี่เลยนะครับผม ดอกใหญ่ดอกสวยก็ต้องบาร์บี้แหละครับพี่น้องนะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ มาบอกกล่าวหลังฝนตกครับพี่น้องครับ ช่วงที่ฝนตกนะครับ ตกเสร็จก็เอาน้ำมาล้างใบออกไปนะครับฉีดล้างใบไปเลย นะครับผม แล้วค่อยเอาซันไลต์มาฉีดอีกทีหนึ่งเผื่อฝนจะตกอีกรอบหนึ่งนะครับเราต้องฉีดซันไลต์นะครับ เป็นสารจับใบอย่างดีเลยนะครับ ไม่ทำลายต้นไม้ด้วย ฝนตกทีนี้น้ำก็จะไหล ผ่านได้ดีขึ้นนะครับผม น้ำไม่เกาะไม่จับอยู่ที่ใบนะครับ ลาไปก่อนครับลาด้วย ส้มจิ๋วนะครับผมพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ